สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับพบกับผมกรเมืองตากนะครับร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตากนะครับ วันนี้เรามาดูของหายากอีกชิ้นนะครับอันนี้ ตะกรุดเก้ากุ่มหลวงพ่อครูบาวังนะครับ ลูกค้าในประเทศและต่างประเทศสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาทักทายที่ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมภพธรบุญวงศ์กรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ ติดต่อทางช่องทาง <laughs> ติดต่อทางช่องทางนะครับ ไลน์นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง ครับ จะสะดวกที่สุดแล้วก็สามารถส่งข้อความได้ Facebook ก็จะเป็นกรเมืองตากภพธรบุญวงศ์นะครับเพจร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตาก หลวงพ่อครูวังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยุคนะครับ นะฮะเพจร้านเครื่องม้าเสพนางนะครับสามารถทักทายเข้ามาได้นะครับผม แอดไลน์จะตรงสุดครับง่ายที่สุด ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับวันนี้เรามาดูตะกรุดเก้ากลุ่มหลวงพ่อครูวังครับ ดีกรีรางวัลนะครับแบบนี้ นี่นะฮะ ก็เผยแพร่ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ศึกษาครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผมนี่นะฮะ ตะกรุดเก้ากลุ่มหลวงพ่อครูบัววังเลี่ยมเดิมเลี่ยมเก่านะครับแบบนี้แท้ดูง่ายแค่พลิกผ่ามือนะครับ สโลแกนแท้ดูง่ายแค่พลิกผ่ามือครับแบบนี้นี่ฮะชัดเจนดูง่าย ซื้อขายได้ทั่วโลกครับแบบนี้ สบายใจ ไปต่างประเทศแล้วหลายดอกครับ หลายสิบ หลายสิบดอกครับเยอะขุดไม้สิบนางด้วยครับ นี่นะฮะจะเป็นของหลวงพ่อครูบาวังนะครับเลี่ยมเดิมเลี่ยมเก่า เลี่ยมจากวัดมาตรฐานส่งประกวดได้ครับ ก็จะมียุคต้นก็เคยลงไปก่อนนะครับยุคต้นต้นจะค่อนข้างหายาก นี่จะเป็นนี่นะฮะ เอาเป็นว่าอย่างนี้แท้ดูง่ายแค่พลิกผ่ามือครับไม่ลงรายละเอียดเยอะครับแบบนี้ครับถ้าท่านใดสนใจหรือว่าชอบก็ทักเข้ามาได้นะครับ แต่ดอกนี้ไปแล้วนะครับ ลูกค้า ชอบมากครับ มาไลฟ์ไว้ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูครับเดี๋ยว ก็จะส่งให้ลูกค้าแล้วครับอันนี้ นะฮะ ก็ยังพอมีแบ่งนะครับพวกม้าเสบนางผ้ายันอย่างเงี้ย สายหลวงพ่อครูบาวังครับผมมีไปเมื่อวาน ได้ไปช่วย ร่วมที่งานเชียงใหม่นะครับงานตัดสิน งานใหญ่ของภาคเหนือนะครับโต๊ะเครื่องรางครับผมหลวงพ่อครูบาวัง เนี่ยเอกลักษณ์ก็จะมีการมัดหัวมัดท้ายแล้วก็มีการเปีย การ ถักนะครับแบบนี้ของหลวงพ่อชัดเจนดูง่ายครับ เล่นหาคล้องคล้องได้สบายใจ พุทธคุณก็จะเด่นในทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยครับของหลวงพ่อ ที่มีชื่อเสียงก็จะเป็นตะกรุดเก้ากลุ่มผ้ายันม้าเสพนางอินแก้ว นางกวักปลาตะเพียน เหรียญท่านนะ ตะกรุดโทนม้าเสพนาง สีผึ้งตะกรุดสาลิกา สีผึ้งม้าเสพนาง สีผึ้งตะกรุดสาลิกาลิ้นทองครับผม ก็ค่อนข้างจะหายากเหมือนกัน การเวลาผ่านไปของหลวงพ่อจะหายากมากครับ ทุกวันนี้ สะดวก ลูกค้าก็จะไปในทางเมตตาค้าขายหรือว่าขึ้นลงขึ้นศาล เจรจาค้าขายอย่างเงี้ยครับ เนี่ยนะฮะ เมื่อสมัยก่อนท่าน จอมพลถนอมก็กับภริยานะครับ ท่านได้คล้องตะกรุดเก้ากลุ่มนะครับ หลวงพ่อครูบวัง ท่านคล้อง แล้วก็ท่านภริยาได้คล้องตะกรุดจำปาสีต้นของหลวงพ่อครับ ได้เกิดเหตุ เฮลิคอปเตอร์ขัดข้องตกนะครับ แล้วก็คณะ รอดทั้งหมดครับผม เป็นข่าวเกลียวกราวไป ลงหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ แบบนี้ไม่ธรรมดานะครับ นี่ฮะเอามาให้ดูเพื่อนๆสมาชิกได้ศึกษาดูกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ยังไงก็ทักทายมาที่ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง ครับ ผมกรเมืองตากยินดีรับใช้นะครับ Facebook กรเมืองตาก พบทรบุญดวง ร้านพระเครื่องกรเมืองตาก เครื่องรางเมืองตาก ก็ร้านกรเมืองตากหนึ่ง กรเมืองตากสองนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ เอาสั้นๆง่ายๆเข้าใจครับ ไม่ยืดเยื้อครับ สวัสดีครับ